พูดคุยกับดร.กำพลอดิเรกสมบัติค่ะ รองกรรมการผู้จัดการ ซี อี โอ Office ของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
ดรกำพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นคุณวิทย์ครับ
ค่ะ
ครับดรครับตอนนี้อยากให้ฉายภาพนะครับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจสักนิดครับว่าตอนนี้มีปัจจัยอะไรซึ่งเป็นปัจจัยผลักดันหรือปัจจัยในการที่จะกดดันเศรษฐกิจบ้างครับ
ครับเอ่อคือคือคือถ้าเราดูภาพใหญ่ในเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งน่าจะ apply กับเศรษฐกิจไทยได้ด้วยเนี่ย เอ่อผมว่าสามประเด็นด้วยกันนะครับที่ตลาดให้ความสำคัญตอนนี้นะฮะอันแรกเลยก็คือว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันมีความชัดเจนในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่างที่เราทราบกันอเมริกาเนี่ยจริงๆต้องเรียกว่าน่าจะกำลังผ่านจุดที่เขาเติบโตได้สูงสุดเนี่ยนะฮะในไตรมาสที่สองนี่แหละนะครับก็คือว่า โตเร็วที่สุดเนี่ยไตรมาสที่สองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยยังโตอยู่แต่ว่าการโตเนี่ยมันจะเริ่มชะลอลง
ค่ะ
นะฮะ ยุโรปเริ่มตามมานะครับเขาอาจจะยังอยู่ในภาวะ technical recession เมื่อไตรมาสที่หนึ่งนะครับแต่ว่าไตรมาสที่สองเนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขเร็วๆพวก high frequency data ทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นว่ายุโรปเนี่ย ทยอยฟื้นตัวมาค่อนข้างชัดเจน นะครับจีนเองก็ ต้องเรียนว่า โตค่อนข้างเร็วในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มออกมาแตะเบรกนะครับตัวเลขล่าสุดของจีนในเดือนเมษาเนี่ยจริงๆเห็นสัญญาณการชะลอลงนะครับซึ่งผมคิดว่าตลาดเนี่ยมองว่าเป็นข่าวดีเพราะว่า
อืม
รัฐบาลจีนเขาต้องการแตะเบรกอยู่แล้วนะครับแล้วการที่เศรษฐกิจมันชะลอลงตามความต้องการของเขาเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะไม่ต้องออกมาตรการมาแตะเบรกเพิ่ม นะฮะแต่ในอาเซียนเราเนี่ยนะครับรวมทั้งบ้านเราด้วยเนี่ยก็จะยังมีปัญหาเรื่องการระบาดระลอกใหม่ในหลายประเทศอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น ภาพการฟื้นตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทางอเมริกาเนี่ยนะครับฟื้นจนกำลังจะผ่านจุดที่โตเร็วที่สุดไปแล้ว นะฮะในขณะที่ ในกลุ่มประเทศ อี เอ็ม ทั้งหลายเนี่ยยังยังช้าอยู่ นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าตลาดจะเริ่มให้ความสำคัญนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีการออกมาตรการเต็มไปหมด แต่อีกประเด็นหนึ่งที่จะเริ่มเข้ามาคือการต้องจ่ายคืนมาตรการเหล่านั้นนะครับก็คือรัฐเนี่ยจะเริ่มขึ้นภาษี นะครับเพื่อเก็บรายได้เพิ่มขึ้น นะฮะเราเห็นว่าในอเมริกาเนี่ยจริงๆก็ เริ่มมีการพูดจากันเริ่มมีการออกข้อเสนอขึ้นมานะครับทั้งการขึ้นภาษีนิติบุคคล นะครับการขึ้นภาษีบน capital gain tax นะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าในอเมริกาเนี่ยด้วยความที่เขาฟื้นได้เร็วนะครับเขาออกมาตรการขนาดใหญ่นะครับประเด็นเรื่อง tax เนี่ยจะเข้ามาในอเมริกานะครับน่าจะมีการออกเป็นกฎหมายได้ ในช่วงไตรมาสที่สามเป็นต้นไป นะครับซึ่ง
อืม
ถามว่าเอ๊ะการออกมาตรการขึ้นภาษีแบบนี้มันกระทบแต่ละ sector ยังไงเนี่ยนะครับทาง เอส ซี บี เอส ซี อี โอ Office ของเราก็ประเมินว่าในใน ยู เอส เนี่ยในอเมริกาเนี่ย sector ที่จะถูกกระทบค่อนข้างมากเนี่ยคือพวกกลุ่ม Communication Service นะครับกลุ่ม Technology นะครับแล้วก็กลุ่ม Healthcare นะฮะนี่อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามก็คือเรื่องเงินเฟ้อนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าทุกคนได้ยินกันน่าจะเยอะๆอยู่แล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อเร่งตัวนะครับจากฐานต่ำแล้วก็ปัจจัยด้านอุปทานหรือว่า cost push inflation เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราหันไปดูราคา commodity ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ไล่ตั้งแต่ soft commodity ถึง hard commodity นะฮะตั้งแต่พวก ข้าวโพดไปจนถึงทองแดงพวกนี้นะฮะราคาเร่งตัวขึ้นมาหมด นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้นอกจากมันจะทำให้ทางธนาคารกลางต่างๆเนี่ยต้องเริ่มพิจารณาหรือเริ่มมีการพูดถึงการปรับเปลี่ยนนโยบายให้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 ตึงตัวขึ้นบ้างเนี่ยนะครับผลที่มันจะวิ่งเข้าไปหาบริษัทจดทะเบียนก็คือว่า ต้นทุนเขาจะสูงขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเขาไม่สามารถผลักภาระต้นทุนที่สูงขึ้นได้ไปสู่ผู้บริโภค
ค่ะ อืม
นะครับตัวกำไรนะครับตัว margin ของเขาเนี่ยก็จะบางลง นะครับถามว่าแต่ละประเทศเนี่ยใครมีโอกาสที่จะถูกกระทบจากประเด็นเรื่อง margin บางลงได้มากเนี่ยนะฮะผมคิดว่าหลักๆเลยคือถ้าเป็นประเทศที่เขาฟื้นตัวเร็ว นะครับเขาน่าจะพอผลักภาระออกไปได้บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นประเทศที่ฟื้นตัวช้า นะครับอันนี้น่าจะค่อนข้างลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามีสามประเด็นใหญ่ๆในภาพเศรษฐกิจโลกฮะ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูการฟื้นตัวของ Develop Market นะคะรวมถึงเรื่องของการขึ้นภาษีแล้วก็เงินเฟ้อทีนี้ถ้าเรามองในมุมตลาดเงินตลาดทุนล่ะคะเราเห็นความผันผวนเกิดขึ้นนะคะมี
อืม
Sector Rotation ด้วยหรือแม้แต่หุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย
อืม
จุดยืนได้ด้วยเนี่ยนะคะเราประเมินภาพใหญ่ยังไงบ้างคะดร.กำพล
เอ่อคือถ้าเราถ้าดูตลาดเงินโลกตอนนี้
อืม
นะฮะผมว่า มีสักสองสามประเด็นใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องของธนาคารกลางนะครับว่าหลังจากที่เขาเห็นเศรษฐกิจฟื้นหลังจากที่เขาเห็นการเร่งตัวของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับธนาคารกลางหลักๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีการปรับนโยบายนะครับเริ่มมีการออกมาสื่อสาร
อืม
ว่าจะปรับนโยบายข้างหน้ายังไง นะครับ ยกตัวอย่างครับที่ที่ตลาดตามกันมากๆก็คือเฟดนะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เดิมทีเขาก็พยายามที่จะบอกเราว่าเฮ้ยสบายใจได้เงินเฟ้อที่มาเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะเป็นปัจจัยด้านอุปทานนะ
อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ย อพอเห็นตัวเลขแรงงานนะครับที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับอย่างตัว initial jobless claim เนี่ยนะครับหรือว่าเลขผู้ไปขอสวัสดิการว่างงานเนี่ย ล่าสุดเนี่ยออกมาเนี่ยต่ำที่สุดตั้งแต่มีโควิด นะครับมันก็ส่งสัญญาณว่าตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยมันฟื้นขึ้น
ค่ะ
นะครับเฟดก็ต้องเริ่มคิดแล้วนะครับว่าเอ๊ะเราจะเริ่มส่งสัญญาณดีไหมนะครับจริงๆถ้าเราไปดู ใน minutes of meeting นะครับรายละเอียดของการประชุมรอบที่แล้วตอนตอนเดือนมีนาของเฟดเนี่ยเขาก็มีการพูดจากัน นะฮะทีนี้เดี๋ยววันที่ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยจะมีการประชุมเฟดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็มีโอกาสที่ เฟดอาจจะเริ่มมีการพูดกันมากขึ้นนะครับซึ่งตลาดพันธบัตรเนี่ย แน่นอนถ้าเฟดเริ่มมีสัญญาณเริ่มมีการพูดถึงเนี่ยโอกาสที่ตลาดพันธบัตรจะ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 ตอบสนองก็คือตัวยิวมันยังยังยังจะขึ้นอยู่เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูง นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราต้องดูนะครับว่าเฟดจะดูอะไรเนี่ยผมคิดว่า โฟกัสเนี่ยจะไปอยู่ที่ ตัวเลขแรงงานละ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดเองก็จะดูว่าเฟดเนี่ยจะพูดว่าอะไร นะครับกรรมการหลักๆแต่ละท่านเนี่ยจะเริ่มมีการออกมาส่งสัญญาณไหมประเด็นเหล่านี้จะเป็นประเด็นที่ที่ตลาดให้ความสำคัญมาก
อือฮึ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การฟื้นตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียน
อืม
นะครับเราเห็นประเด็นว่าโอเคอเมริกาเนี่ยฟื้นขึ้นมากนะครับ กำไรบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่หนึ่งก็ฟื้นตัวได้นะครับไตรมาสที่สองก็น่าจะฟื้นตัวต่อแต่มันอาจจะ กำลังผ่านจุดสูงสุดนะครับผ่านจุดที่โตได้สูงสุด นะครับ การที่จะโตมากกว่าคาดเนี่ย อาจจะเริ่มชะลอลง นะฮะแต่ในขณะที่ โมเมนตัมแบบนี้มันกำลังจะ เคลื่อนไปที่ตลาดในยุโรปซึ่งเพิ่งเริ่มมีการฟื้นตัวที่ที่ที่ชัดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ earning surprise นะครับหรือว่าการที่โตได้ได้มากกว่าคาดเนี่ยก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันจะเริ่มมีการขยับมาที่ฝั่งยุโรปมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยุโรปก็อาจจะโชคดีตรงประเด็นที่ว่าเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อนะครับเรื่องของ การที่ทางธนาคารกลางยุโรปจะรีบปรับนโยบายเนี่ยนะครับอาจจะทำได้ ไม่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 ได้เร็วเท่าของเฟดนะครับหรือว่าไม่ได้มากเท่าของเฟด นะครับซึ่ง นอกจากเรื่องของสองประเด็นนี้อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเริ่ม จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มฮะมันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
sector rotation นะครับการหมุนของ
ค่ะ
เม็ดเงินในตลาดหุ้นนะครับที่เราเห็นแล้วว่าบอนด์ยิลด์กำลังมานะครับเราเห็นแล้วว่าการขึ้นภาษีกำลังมาเนี่ยนะครับแน่นอนกลุ่มที่ถูกกระทบหลักๆเนี่ยมันจะคือพวกกลุ่มเทค
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น sector rotation ที่ไปสู่กลุ่ม value กลุ่ม cyclical เนี่ยก็ก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรที่เป็นเทคจะจะแย่ไปหมดนะครับผมคิดว่า ถ้าเราดูเนี่ย เวลาที่ valuation ของกลุ่มเทคถ้าถูกกระทบจากประเด็นเหล่านี้มากๆนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่เราเข้าไปสะสมพวก high quality tech stocks ก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะดรครับมาอีกส่วนหนึ่งกันบ้าง พูดถึงเรื่อง global asset allocation กันบ้าง มีกลยุทธ์ที่จะแนะนำนักลงทุนในช่วงแบบนี้บ้างไหมครับ
ตอนนี้ทาง เอส ซี บี เอส ซี ไอ โอ Office เราเราประเมินอย่างนี้ฮะถ้าในแง่ของตัว global allocation เนี่ย เราชอบ หุ้นยุโรปที่สุด
อือ
นะ
อือฮึ
ฮึ
ครับจริงๆก็ก็ก็เรา recommend หุ้นยุโรปเป็น positive view มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมเขากำลังเริ่มเข้ามานะครับการที่ความเสี่ยงเงินเฟ้อเขาน่าจะต่ำกว่านะครับทำให้นโยบายของ
อืมค่ะ
อี ซี บี เนี่ยน่าจะใช้เวลาในการปรับอยู่พอสมควรเนี่ยก็เป็นเคสที่เราค่อนข้าง positive กับยุโรปนะครับบวกกับ valuation ที่ต้องเรียกว่าตึงตัวน้อยกว่า
อืม
ตลาด ดี เอ็ม อื่นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวสหรัฐกับจีนเนี่ยเราเราเราเป็น slightly positive นะครับเราคิดว่า ในตลาด ดี เอ็ม ตอนนี้เรา prefer ยุโรปเป็นหลัก นะฮะ ทีนี้ถ้าเราดูในฝั่ง
อืม
อาเซียนนะครับตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ย ก่อนหน้านี้สัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยมุมมองเราเป็น slightly positive นะครับแต่เราเพิ่งมาปรับนะครับเป็น neutral นะครับเมื่อเมื่อเมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อือฮึ
นะฮะ สาเหตุที่เราปรับก็หลักๆเนี่ยคือเรามองว่า valuation ของหุ้นไทยเนี่ยเริ่มตึงตัว
อืม อืมอืม
นะครับคือเราเห็น เรื่องของ สภาพเศรษฐกิจนะครับอย่างอย่างที่คุณเฟิร์นเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับทาง เอส ซี บี ไอ ซี เนี่ยก็เริ่มมีการปรับมุมมองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรับ จี ดี พี ลงมานะครับอาจจะเล็กน้อยเนี่ยแต่ถ้าดูไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างชัดว่าที่ จี ดี พี มันไม่โดนปรับลงไปเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องส่งออกที่ฟื้นตามเศรษฐกิจโลก
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราดูอะไรที่มันเกี่ยวกับอุปสงค์ในประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคในประเทศของภาคเอกชนเนี่ย มีความน่าเป็นห่วง นะฮะจริงๆสิ่งที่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 ทาง เอส ซี บี เอส ซี โอ Office เราประเมินเนี่ยก็คือว่า เรื่องของการบริโภคในประเทศเนี่ย นะฮะอาจจะมีโอกาสเข้าสู่ภาวะ technical recession นะครับคือจี
อืม
ดี พี ตัวรวมเนี่ยอาจจะไม่ไม่เข้าสู่ภาวะ technical recession เพราะว่ามันมีส่งออกมาช่วย
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแต่ถ้าเราดูเฉพาะการบริโภคของเอกชนอย่างเดียวเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จะติดลบติดกันสองไตรมาสนะครับเพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยติดลบไปแล้ว
ช่วงไหนคะ อ๋อช่วงไตรมาสสอง
ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยติดลบไปแล้วนะฮะแล้วก็ไตรมาสที่สองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราดูผลกระทบจากเรื่องของระลอกใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามาตรการของรัฐที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ย ซึ่งน่าจะมีผลเริ่มเข้ามาเนี่ยประมาณช่วง กลางมิถุนาเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้ามาไม่เยอะจริงๆเนี่ยหรือว่าตัว private consumption เนี่ยหรือการบริโภคเอกชนเนี่ยอาจจะมีโอกาสติดลบ เทียบกับไตรมาสที่หนึ่งซึ่งมันจะกลายเป็นการติดลบสองไตรมาสติด
อืม ค่ะ
นะฮะทีนี้ valuation เนี่ยมันลอยขึ้นไปรอแล้วนะครับ
อืม
อือฮึ
สำหรับหุ้นไทยเนี่ยนะฮะแต่ว่าการฟื้นตัวของกำลังซื้อในประเทศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา
อืม อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูในอาเซียนด้วยกันตอนนี้นะครับเราคิดว่า ไทยเนี่ยเราปรับลงมาเป็น neutral นะครับ
อืม
เรามีมุมมองค่อนข้างบวกกับเวียดนามนะในตลาดเวียดนามเนี่ยจะจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ของทั้งผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่ที่ชัดเจนกว่านะครับจริงๆในเวียดนามเนี่ยเขาก็มีการ
อือฮึ
ระบาดระลอกใหม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราประเมินก็คือว่าถ้าดูจาก track record ในการคุมสถานการณ์ของเขาในการใช้มาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดในการล็อกดาวน์ของเขาเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะคุมสถานการณ์ได้ภายในหนึ่ง ถึงสองเดือนเต็มที่
อือฮึ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากสำหรับเคสของเวียดนามนะครับแล้วก็ valuation ของหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับถึงแม้จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงปีนี้เนี่ยแต่ก็ต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับตลาดในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ย valuation ยังค่อนข้างน่าสนใจ
ถูกอยู่
อืม
อยู่คือแพงน้อยกว่าที่อื่น
อืม ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับชัดเจนขอบคุณมากครับดรกำพลครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชัดเจนนะคะจริงๆมีหลายมิตินะคะทางภาพของเศรษฐกิจที่เราต้องจับตาการฟื้นตัวของประเทศพัฒนาแล้วเรื่องการขึ้นภาษีหรือว่าเงินเฟ้อภาพการลงทุนเองก็ต้องดูธนาคารกลางนะคะแล้วก็กำไรที่ฟื้นรวมถึง sector rotation ที่จะไปยุโรปมากขึ้นซึ่ง Asset Allocation ที่พี่วิทย์ถามไปก็คือให้น้ำหนักกับยุโรปมากที่สุดถ้าสังเกตเขียวเข้มสุดเลยที่อื่นก็อาจจะให้น้ำหนักบ้างนะคะแต่หุ้นไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อือฮึ
neutral นะคะเพราะว่าราคาขึ้นมาค่อนข้างแพงแล้วก็นำภาพเศรษฐกิจจริงไปพอสมควรและอาจจะเห็น technical recession นะคะหรือว่าการที่หดตัวลงในทางเทคนิคนะคะของฝั่งการบริโภคภาคเอกชนในไตรมาสที่สองนี้ด้วยค่ะ
อืม